ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับไร่บอมเบย์นะครับ เจอกันกลางป่ามันเลยมื้อนี้ สิพามาเบิ่งมันโตหนึ่งครับ บ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยัง แต่ว่าปลูกไว้แต่ปีกายนี่ ขอตาเพิ่นมา หัวดกหัวใหญ่แฮงครับ นี่ครับ ลำต้นยอด เดี๋ยวมาขุดเบิ่ง หัวเป็นจั่งใด คือปีกายนี่บ่ ต้นไหนเป็นตาขุดง่ายๆ แปลงนี้ 8 ไร่นะครับ ก็ปลูกไว้หลายพันธุ์อยู่ครับ เบิ่งพันธุ์นี้ก่อน เอาต้นนี้ละ นี่ครับ ดกอีหลีครับ ดกแล้วก็ใหญ่พร้อมครับ โอ้ นี่ ฮากไม้ ขุดไปไสก็พ้อครับ 2 เดือนกับอีก 25 มื้อนี่แหละครับ ครึ่งเดียวครับนี่ ครับ เดี๋ยวถมไปก่อน อึ๊บ นี่ครับ เห็นเบิ่งลักษณะลำต้น ยอด ก้านใบแดงครับ แดงเข้มเลย เบิ่งอีกจักเหง้า เบิ่งเหง้านี้แล้วครับผม นี่ครับ โอ้โห พู้นครับ ทางใต้ครับ อู้ ดกคักดกแน่ครับ หักซ้ำ อู้ ลงหัวเร็วครับ ใหญ่แล้วครับนี่ ครับ ฝั่งเดียวเลยครับนี่ อู้ พู้นครับ ดกแฮงครับ โอเคเนาะครับ ไผฮู้ก็ คอมเมนต์แจ้งได้นะครับ ว่าเป็นพันธุ์อิหยังผมก็บ่ฮู้คือกันครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ไลค์บ่แชร์บ่เป็นหยังครับ เข้ามาเบิ่งซื่อๆก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาเบิ่ง พันธุ์มันอีหยังเดี๋ยว รอติดตามเบิ่งได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ